Things Market เป็นโบรกเกอร์ที่ไม่จำกัดกลยุทธ์การเทรดอย่าลืมโบนัสการฝากเงิน 10% นะครับใครสนใจฝากพิจารณาไว้ที่ Things Market Thailand Facebook Fanpage ได้เลยครับผม สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับสำหรับสถานการณ์ในช่วงเช้านี้วันนี้ข่าวจะค่อนข้างเยอะสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันทีละประเด็นกันเลยดีกว่านะครับว่าในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานั้นเกิดอะไรขึ้นแต่เดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์ในช่วงเช้าก่อนนะครับสกุลเงินออสเตรเลียอยู่ที่หน้าของตารางตามติดมาด้วยสกุลเงินแคนาดาหลังจากที่ราคาน้ำมันนะครับมีการปรับตัวฟื้นขึ้นมาในช่วงตลาดเอเชียครับถามว่าตัวนี้มีข่าวดีหรือเปล่านะครับปรากฏว่ายังไม่ได้มีข่าวดีอะไรมากมายนะครับเป็นเพียงการปรับฐานเฉยๆในส่วนของตัวสกุลเงินนิวซีแลนด์นะครับยังมีการปรับตัวอ่อนค่าอยู่ที่ท้ายของตารางเพียงเล็กน้อยนะครับก็เรียกได้ว่ายังไม่เข้าสู่ช่วงตลาดที่มีเสถียรภาพดีกว่านะครับจนกว่าตลาดจีนจะเข้า US ดอลลาร์ยังทรงตัวนะครับเมื่อคืนนี้มีคนถามผมมาเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของตัวสกุลเงินปอนด์นะครับว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าทำไมปอนด์ถึงร่วงขนาดนั้นนะครับเพราะถ้าอย่างเช่นนิวซีแลนด์กับออสเตรเลียเมื่อคืนนี้ก็ถือว่ามีข่าวอยู่แต่ปอนด์เนี่ยตัวข่าวมันไม่ชัดเจนนะครับผมได้ลองไปสืบหาตัวข่าวจากทางสำนักข่าว Investing แล้วนะครับซึ่งมีการระบุรายงานว่าตัวของสกุลเงินปอนด์นะครับได้รับแรงกดดันจากในส่วนของตัวข่าว Brexit ตัวใหม่ล่าสุดนะครับซึ่งนักลงทุนส่วนใหญ่คาดว่าอาจจะไม่ได้ข้อตกลงกันนะครับเพราะว่าการเจรจาระหว่าง EU กับ US อันนี้คนละเรื่องนะครับ ต้องย้อนกลับไปนิดนึงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก็คือว่าตัวของ Brexit ตัวใหม่นะครับที่เขาคาดกันว่าน่าจะไม่ได้ข้อตกลงเป็นเพราะว่านายกบอริส จอห์นสันนะครับดูเหมือนจะไม่ยอมขยายระยะเวลาครับผมอันนี้คือในส่วนของตามที่ตัวข่าว investing.com มีการรายงานมาเลยครับในส่วนของสัปดาห์หน้านะครับจะมีการเจรจากันระหว่างทางสหภาพยุโรปกับสหรัฐอเมริกาครับผมตัวนี้เป็นสำนักข่าว Investing มีการรายงานมาเหมือนกันครับถามว่าตัวนี้จะส่งผลต่อสกุลเงินปอนด์หรือไม่นะครับอาจจะไม่ใช่โดยตรงนะครับเพราะว่าเป็นการเจรจากันระหว่างทางสหภาพยุโรปกับทางสหรัฐอเมริกาครับถามว่าเจรจากันในเรื่องของอะไรก็จะเป็นในเรื่องของตัวการค้าเหมือนเดิมนะครับนอกจากนี้นะครับในส่วนของตัว BK Asset Management นะครับมีการออกมาประมาณการไว้เหมือนกันว่าตัวเลขเศรษฐกิจที่จะประกาศในวันนี้นะครับก็คือตัวเลข inflation CPI ของตัวสกุลเงินปอนด์ที่จะประกาศในช่วงเวลา 13 นาฬิกาของวันนี้ครับอาจจะสร้างแรงกดดันให้กับสกุลเงินปอนด์อีกหนึ่งรอบเหมือนกันครับตัวนี้เป็นคำพูดของทาง BK Asset Management นะครับได้มีการรายงานมาส่วนตัวเลขออกจริงแล้วเนี่ยจะส่งผลกระทบกับตัวกราฟสกุลเงินปอนด์อย่างไรเรายังคงต้องติดตามนะครับ เรามาดูในส่วนของตัวการอัปเดตข่าวล่าสุดกันบ้างนะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับได้ออกมากล่าวแล้วนะครับว่าเขาจะทำการระงับนะครับผมการอพยพคนเข้าเมืองเนี่ยนะครับเป็นเวลาจำนวนทั้งสิ้น 60 วันครับถามว่าตัวนี้มีผลกระทบต่อตัวกราฟมากหรือเปล่านะครับผลปรากฏว่าอาจจะยังไม่มีมากเท่าไหร่ครับเมื่อสักครู่นี้มี breaking news แจ้งเข้ามานะครับว่าตลอดระยะเวลา 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานี้มีผู้เสียชีวิตนะครับในสหรัฐอเมริการวมวันเดียวนะครับ 2,700 รายด้วยกันครับผมซึ่งก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับ ถัดมานะครับประเทศเพื่อนบ้านกันบ้างนะครับทางธนาคารกลางเม็กซิโกนะครับมีการปรับลดในส่วนของอัตราดอกเบี้ยลง 50 basis point ครับผมยังไม่มีรายละเอียดเข้ามาเพิ่มเติมนะครับข้ามมาทางฝั่งของทางสหภาพยุโรปกันบ้างนะครับล่าสุดนะครับ BOE Governor นะครับคุณเบลลี่ได้ออกมากล่าวไว้นะครับว่าควรจะระมัดระวังหน่อยนะในการที่จะยกเลิกมาตรการการล็อกดาวน์ที่ไวเกินไปเพราะมันอาจจะสร้างผลกระทบแล้วก็เวฟ2กลับมาก็ได้เป็นในส่วนของสำนักข่าว Forex Life มีการรายงานมาครับถัดมาสักนิดหนึ่งครับประเทศไอร์แลนด์นะครับผมเป็นนายกรัฐมนตรีไอร์แลนด์ได้ออกมากล่าวไว้นะครับว่าเดี๋ยวกำลังจะพิจารณานะครับอาจจะมีการเปิดในส่วนของเมืองเนี่ยนะครับในอีก 2-3 สัปดาห์ข้างหน้าแต่ยังอยู่ในช่วงการพิจารณานะครับนักลงทุนครับ ต่อมานะครับสหราชอาณาจักรครับผมได้กล่าวเหมือนกันนะครับว่า throwing everything เลยนะครับก็คือพยายามที่จะทุ่มทุกสิ่งทุกอย่างที่มีตอนนี้เลยในการ พัฒนาวัคซีนนะครับที่จะใช้ทดลองกับมนุษย์ครับผมโดยจะเริ่มในวันพฤหัสบดีนี้ครับนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับก็ต้องรอติดตามกันอีกสักนิดหนึ่งว่าข่าวนี้จะช่วยหนุนให้กับสกุลเงินปอนด์ได้หรือไม่ครับผม ถัดมาประเทศเพื่อนบ้านนิดหนึ่งครับในส่วนของนายกรัฐมนตรีอิตาลีนะครับได้ออกมากล่าวเหมือนกันนะครับว่ากำลังพิจารณานะครับว่าอาจจะเริ่มปลดล็อกดาวน์เมืองภายใน 2 สัปดาห์นี้ครับผมซึ่งเบื้องต้นเนี่ยถ้าเป็นวันแบบเป๊ะๆนี่อาจจะเป็นวันที่ 4 พฤษภาคมครับต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าจากคอมเมนต์ของทางนายกรัฐมนตรีนะครับก็เห็นได้ว่าเขาอยากจะเปิดประเทศอย่างเต็มที่เลยนะครับแต่ก็ยังต้องมีการมอนิเตอร์กันอย่างใกล้ชิดเลยเพราะถ้าหากว่าเปิดไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเหมือนสเปนอีกนะครับที่มีการ unlock down เมืองและยอดผู้ติดเชื้อกลับมาเพิ่มอีกอันนี้เดี๋ยวจะมีปัญหากันในอนาคตต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าถ้าหากว่ามีข่าวเริ่มทยอยเปิดเมืองขึ้นมาตัวนี้จะสร้างแรงหนุนให้กับในส่วนของตัวสกุลเงินดังกล่าวได้ครับ ต่อมานะครับในส่วนของทาง BOJ กันบ้างครับผม BOJ นะครับธนาคารกลางญี่ปุ่นมีการพิจารณานะครับที่จะประเมินสภาวะเศรษฐกิจนะครับผมต่ำลงกว่าเดิมครับถามว่าตัวนี้เกิดจากอะไรก็แน่นอนนะครับทุกๆท่านครับเกิดจากผลกระทบจากในเรื่องของตัวโควิด -19 ครับเดี๋ยวเรามาดูตัวเลขอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับในเรื่องของตัวโควิด -19 กันบ้างนะครับยอดผู้เสียชีวิตในสหรัฐอเมริกาตัวนี้ได้รายงานไปแล้วนะครับแต่จริงๆอาจจะไม่ใช่ 2,700 เพราะว่าในส่วนของตัว Worldometers นะครับมีการรายงานมาว่ายอดผู้เสียชีวิตในสหรัฐจริงๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,804 รายยอดผู้ติดเชื้อใหม่นะครับอยู่ในเลนจ์เดิมเลยนะครับ 27,046 จะอยู่ประมาณนี้ตลอดเลยนะครับ 27,000 28 ถึง 30 นะครับผม สเปนนะครับสเปนเจอผู้ติดเชื้อเพิ่มเติม 3,968 เสียชีวิตเพิ่มเติมหลักร้อยนะครับ 130 ครับ โดยตอนนี้นะครับเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยสถานการณ์ในกลุ่มสหภาพยุโรปนี้ดูเหมือนว่าจะ คลี่คลายนะครับกว่าทางสหรัฐอเมริกาเห็นได้แบบชัดเจนมากเลย อย่างเช่นของเยอรมนีอย่างเงี้ยครับตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อเจอเพิ่มเพียง 1,388 ครับแล้วก็เสียชีวิตเพิ่มเพียง 224 รายแค่นั้นเองนะครับผม นี่ถือว่าดีกว่าครั้งก่อนหน้านี้มากเลยนะครับต้องบอกแบบนี้ครับก่อนจะจากลากันไปในช่วงเช้าวันนี้นะครับนักลงทุนเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์กันนิดนึงตลาดฟิวเจอร์สหรัฐนะครับพลิกกลับขึ้นมาเป็นบวกได้นะครับแต่ว่าบวกไม่เยอะนะครับมีโอกาสจะกลับไปลบอย่างมากเลยตัวนี้ครับหลังจากที่มี breaking news แจ้งมาเมื่อสักครู่นี้นะครับว่ายอดผู้เสียชีวิตทะยานนะฮะและในส่วนของตัวข่าวค่ำคืนที่ผ่านมาครับเกิดอะไรขึ้นครับ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นะครับมีการปรับตัวลดลง 631.56 จุดหรือติดลบ 2.67% S&P 500 นะครับปรับตัวติดลบ 3.07% NASDAQ ปรับตัวติดลบ 3.48% เหมือนกันครับในส่วนของกองทุนน้ำมันสหรัฐนะครับหรือที่เรียกกันว่า USO ซึ่งเป็นกองทุน ETF สำหรับนักลงทุนรายย่อยที่เข้าซื้อสัญญาน้ำมันในตลาดฟิวเจอร์นะครับมีการปรับตัวลดลงเนี่ยไม่ธรรมดานะครับติดลบ 19.3% เลยสู่ระดับ 3.02 ดอลลาร์ในวันนี้ครับ ความกังวลเกี่ยวกับราคาน้ำมันที่ทรุดตัวนะครับก็ได้ฉุดหุ้นกลุ่มพลังงานลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นตัวหลักทั้งหมดเนี่ยก็เลยจะได้รับผลกระทบไปด้วยครับยกตัวอย่างเช่นเชฟรอนนะครับร่วงลงลบ 2.3% Exxon Mobil นะครับติดลบ 0.5% แล้วก็ Baker Hughes ติดลบ 1.7% ครับผม สัญญาน้ำมันดิบ West Texas นะครับผมส่งมอบเดือนพฤษภาคมนะครับซึ่งหมายถึงจะหมดอายุในช่วงของวันที่ผ่านมานี้นะครับนักลงทุนซึ่งก็คือวันที่ 21 นะครับยังคงมีราคาติดลบซึ่งหมายความว่าผู้ขายนะครับน้ำมันเนี่ยยินยอมที่จะจ่ายเงินให้แก่ผู้ซื้อหลายๆท่านทราบกันดีแล้วใช่ไหมครับว่าราคาน้ำมันตอนส่งมอบในเดือนพฤษภาคมนี้มันติดลบนะครับหมายความว่าถ้าคุณมาซื้อน้ำมันกับเราแล้วเนี่ยคุณยังจะได้เงินทอนกลับไปด้วยนะ สาเหตุล่ะครับเพราะอะไรนะครับในส่วนของทางผู้ขายน้ำมันนะครับได้ออกมากล่าวสาเหตุนะครับว่าเพื่อแลกกับการลดภาระและค่าใช้จ่ายในการกักเก็บน้ำมันครับเลยต้องยอมที่จะขายน้ำมันแบบติดลบนะครับหมายความว่าคุณช่วยมาซื้อให้หน่อยนะและเดี๋ยวคุณเอาเงินทอนตัวนี้กลับไปด้วยถือว่าเป็นอะไรที่ดีใช่ไหมครับสำหรับผู้ซื้อนะครับตัวนี้ก็เป็นข่าวจากในส่วนของทางเศรษฐกิจมีการรายงานมานะครับหวังว่าน่าจะช่วยทุกๆท่านได้บ้างนะครับขอบพระคุณอย่างมากเลยครับสวัสดีครับ